สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ Pay for Performance มาคุยกันนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ได้รับ ข้อมูลแล้วก็ได้รับความต้องการจากทางลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับแนวทางในการที่จะให้รางวัลผลงานนะเพราะอาจจะเป็นช่วงปลายปีแล้วก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือนหรือโบนัสตามผลงาน รวมถึงระบบ Incentive ที่จะให้พนักงานในแง่ของเงินรางวัลนะครับ เพื่อกระตุ้นผลงานพนักงาน สิ่งเหล่านี้เป็นแนวคิดที่เอกชนชอบมาก เพราะอะไร เพราะว่ามันไปเชื่อมโยงกับผลงานจริงๆนะแล้วก็สามารถที่จะกระตุ้นให้รางวัลผลงานพนักงานได้อย่างตรงไปตรงมาตามผลงานที่เราต้องการเลย ดังนั้นองค์กรไหนที่เขาใช้ระบบ Pay for Performance ได้ดีเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพนักงานจะมีความเรียกว่าได้รับแรงจูงใจแล้วกัน ในการที่จะทำผลงานที่มันดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเขารู้ว่าอย่างน้อยถ้าผลงานเขาดีขึ้น มันจะมีเรื่องของระบบการให้รางวัลที่ตอบแทนผลงาน พูดง่ายๆว่าทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยนะฮะ นี่คือระบบที่เรียกว่า Pay for Performance สิ่งหนึ่งที่ต้องพึงระวังสำหรับหลายองค์กรที่พยายามจะเอาระบบนี้มาใช้เนี่ย ผมมองว่า HR เองหรือแม้กระทั่งผู้บริหารเองนะครับ ส่วนหนึ่งก็มองไปที่ตัวรางวัลที่ให้ว่าถ้าใครทำผลงานได้ดีจะให้รางวัลยังไงจะให้มากกว่าหรือแตกต่างกับคนที่ทำผลงานไม่ดีอย่างไร จุดนี้ผมว่ามันเป็นปลายทางมากกว่า จุดต้นทางที่ท่านต้องระวังเวลาท่านทำ Pay for Performance ก็คือเรื่องของการประเมินผลงานนี่แหละ หรือพูดในอีกในหนึ่งก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าพนักงานคนไหนผลงานดีไม่ดี จะได้เอาข้อมูลชุดนั้นมาวางเป็นตัวเงื่อนไขในการที่จะจ่าย จุดนี้เป็นจุดที่ยากทีเดียวนะครับ เพราะว่าปัญหาในเชิงของการประเมินผลงานมันมีมาโดยตลอดทุกปี แม้ว่าเราจะบอกว่าเราจะเอา KPI มาวัดก็ตาม แต่สุดท้ายหลายองค์กรทีเดียวที่เอา KPI มาวัดก็ยังดูผลงานพนักงานได้ไม่ค่อยแบบเรียกว่าเป็นธรรมหรือว่าลด bias ได้บ้างมากนักนะฮะ เนื่องจากว่าสุดท้าย Manager เองนั่นแหละเป็นคนที่ judge เป็นคนที่ประเมินผลงานลูกน้อง ดังนั้นถ้า mindset manager อยากให้ลูกน้องคนนี้ได้ดีเพื่ออะไรเพื่อสุดท้ายเขาจะได้รางวัลที่สูงกว่าคนอื่นเนี่ยแน่นอนมันจะส่งผลต่อผลการประเมินแน่นอนฮะ Manager คนนั้นก็จะทำให้คะแนนของพนักงานคนนั้นเฟ้อขึ้นมาจนได้ พยายามจะไปหาเหตุผลว่านี่ไงเขาทำได้จริงนะ ก็ค่อยไปหาเอาทีหลังครับ ดังนั้นระบบบริหารผลงานหรือ PMS นะฮะหรือการประเมินผลงานรวมถึงการกำหนด Objective การกำหนดเป้าหมายตัวชี้วัด สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะต้องทำให้ได้อย่างชัดเจนจริงๆ มีการเก็บข้อมูลกัน แล้วก็ไม่ใช่ต่างคนต่างจะตั้งเป้าหมายก็ได้ เพราะว่าโดยการที่เรามีระบบ incentive ขึ้นมาเนี่ยหลายครั้งที่ manager ก็เซตเป้าหมายแบบง่ายๆนะฮะให้กับพนักงาน แต่ถ้าเราใช้ระบบนี้จริงๆ เราก็ต้องมีเป้าหมายของบริษัทเลยนะครับ ว่าองค์กรเนี่ยต้องการตัวเลขแบบนี้นะ เพื่อให้ได้เกิดยอดกำไร เพราะว่าอะไร เพราะว่า Pay for performance ไอ้ตัวเงินที่จะจ่ายเนี่ยมันต้องตัดมาจากกำไรของบริษัทไม่ใช่ตัดมาจากยอดขายนะครับ ต้องเอามาจากกำไร ดังนั้นเวลาคำนวณพวกนี้มันต้องคำนวณแบบ forecast ไปเลยว่าถ้าเราทำตัวเลขยอดขายได้เท่านี้ แล้วทีมเซลล์เนี่ยบริหารต้นทุนอยู่ภายในกรอบที่กำหนดนะ มันได้กำไรเบื้องต้นมาก่อนเนี่ยนะฮะ เราก็จะเอาไอ้ก้อนนี้แหละมากระจายออกมาว่าถ้าเขาสามารถ control ให้สินค้าหรือบริการขององค์กรก็ตามเนี่ยได้กำไรตามตัวเลขเป้าหมาย เราจะเอาส่วนแบ่งกำไรตรงเนี้ยสัก xxx% เนี่ยออกมาจ่ายเป็น incentive ดังนั้นนั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าถ้าเซลล์ทำได้ตามเป้าทั้งยอดและก็ต้นทุนเนี่ยบริษัทมีกำไรแน่ๆ เราก็เอาส่วนแบ่งกำไรตรงนี้มากระจายเป็นเงินกระตุ้น ซึ่งถ้าพนักงานทำได้เกินกว่าเป้าหมาย เราก็ยิ่งมีผลต่างเอามากระจายมากขึ้น อันนี้คือแนวทางในการที่จะเซตตัว Pay for Performance แบบตรงไปตรงมา ดังนั้นถ้าเราต้องการจะจ่าย รางวัลนะฮะที่เป็นตัวเงินให้มันสอดคล้องกับผลงานจริงๆ ตัวผลงานต้องวัดได้แบบจะๆ แล้วก็ตัวที่วัดได้เนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงไปยังผลประกอบการโดยเฉพาะกำไรของบริษัท ไม่ใช่ต่างคนต่างตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัว Pay for Performance ผลออกมาคือพนักงานรวยแต่บริษัทจนนะฮะ หลายบริษัทเป็นอย่างนี้จริงๆ ดังนั้นหลักง่ายๆ คือเกณฑ์ในการประเมินต้องชัดมากๆ โดยเฉพาะตัวเลขที่เป็นเรื่อง financial ไม่ว่าจะโยงยังไงก็แล้วแต่ออกมาอาจจะเป็นความพึงพอใจลูกค้าที่เราจะใช้เป็นหนึ่งในตัววัด แต่สุดท้ายเราต้องมั่นใจว่าตัวชี้วัดพวกนี้มันต้องวิ่งไปหาผลกำไรของบริษัทให้ได้ นะอันนี้คือตัวแรกที่ต้องมีเกณฑ์ชัดๆ อันที่ 2 คือเราพอเราทำเกณฑ์เสร็จแล้วครับ ถ้าเราต้องการจะมีระบบ P4P หรือ Pay for Performance เนี่ย การสื่อสารจะต้องมีอย่างเปิดเผยแล้วก็สม่ำเสมอ โดยเฉพาะการสื่อสารเรื่องเป้าหมายนะเป้าหมายกับ actual นะข้อมูลจริงที่ทำได้ในแต่ละช่วงเวลาเป็นอย่างไร เพื่อทำให้พนักงานรู้นะครับว่าขณะนี้ถ้าเขาเร่งอีกนิดนึง มันจะถึงเป้าหรือเกินเป้า แล้วมันก็จะส่งผลต่อ incentive ที่เขามี ดังนั้นการสื่อสารสำคัญนะครับสำหรับเรื่องนี้ไม่ใช่ตั้งเป้าเสร็จเงียบกริบนะฮะไม่รู้ว่าถึงไม่ถึง แล้วพนักงานก็นั่งรอว่าสิ้นเดือนเขาจะได้เท่าไหร่ อันนี้ไม่ดีนะฮะเป้าหมายชัดสื่อสารได้นะฮะถัดมาคือเรื่องของนายอะครับเรื่องของผู้จัดการที่จะต้องมีการประเมินผลอย่างเป็นธรรม คือบางครั้งเป้าหมายชัดจริง สื่อสารจริง แต่สุดท้ายคนเป็นหัวหน้าก็ชอบเล่นแร่แปรธาตุผลงานพนักงานชอบมีข้ออ้างต่างๆนานาทำไม่ได้ หรือบางคนทำไม่ถึงก็พยายามจะดันให้ถึงโดยหยิบเอาของตัวเองหรือของคนนู้นโอนไปย้ายมายักย้ายถ่ายเทกันเพื่อต้องการให้พนักงานคนโปรดของเขาเนี่ยได้รับรางวัลที่สูงที่สุด เคสพวกนี้ต้องระวังเพราะว่าสุดท้ายนี่คือธรรมชาติของมนุษย์นะฮะที่จะต้องมีการเรียกว่ารักใครชอบใครเป็นพิเศษ แน่นอนเราห้ามตรงนั้นไม่ได้ แต่ระบบเราควรจะทำให้มันไม่สามารถจะทำตรงนั้นได้นะครับในเรื่องของความลำเอียง สิ่งเหล่านี้คือเรื่องการประเมินนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการพูดคุยละการสื่อสารระบบให้กับพนักงานทุกคนได้ทราบว่าระบบเราเป็นแบบนี้นะมี incentive แบบนี้นะใครที่จะได้ incentive ตรงๆ ใครที่จะได้ performance แบบเป็นฝ่ายสนับสนุนจะได้ยังไงสนับสนุนให้ฝ่ายหน่วยงานหลักเขาบรรลุเป้าแล้วเราจะได้อะไร สิ่งเหล่านี้นี่คือต้นทางนะครับที่จะทำให้ระบบ Pay for Performance เนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ก็คือใช้ในการกระตุ้นจูงใจเพื่อให้พนักงานสร้างผลงานที่ดีได้ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องเงิน นะโฟกัสเรื่องระบบตรงนี้ก่อน ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครโดดเด่นใครทำผลงานได้ดี แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าถ้าเขาทำดีแล้วจะมีผลต่อกำไรของบริษัท เพื่อจะเอาเงินส่วนต่างตรงนี้ปันลงมาให้มันเป็น incentive ได้ สิ่งเหล่านี้ต้องวางโครงไว้อย่างชัดเจนมิฉะนั้นแล้ว Pay for performance ของเราเนี่ยหลายครั้งพนักงาน happy แต่องค์กรก็มีแต่เสียกับเสียนะครับ ดังนั้นคิดให้ดีก่อนที่จะทำระบบนี้ขึ้นมาอย่างจริงจังนะครับ ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ